สิบปีนี่มีรถอยู่ครอบครองอยู่ห้าคันใช้รถ ISUZU มาตลอดถ้าเป็นรถกระบะต้องเป็น ISUZU ค่ะ วันวิไลพันธ์โพคารับราชการครูนะคะรู้จัก ISUZU มาสิบกว่าปีแล้วค่ะสิบปีนี่มีรถอยู่ครอบครองอยู่ห้าคันใช้รถ ISUZU มาตลอดมีโอกาสที่จะมีรถคันแรกเมื่อประมาณสามสิบเจ็ดปีที่แล้วเป็นรุ่น dmax สองจุดห้า คันที่สองเป็น มิว เอ็กซ์ ต่อมาก็เป็น มิว เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม dmax หนึ่งจุดเก้า อีกคันหนึ่งแล้วก็คันนี้ล่าสุดเป็น V-Cross ทุกรุ่นที่ออกคือท็อปสุดหมดเลยเห็นรถแล้วก็คือชอบเลยอันดับแรกก็คือถ้าเป็นรถกระบะต้องเป็น ISUZU ค่ะไปดูยี่ห้ออื่นแล้วก็ไม่ชอบเราไม่เคยใช้แล้วเราก็ไม่มั่นใจค่ะคือ ISUZU ตัวไหนออกมาก็จะติดตามใช้รถ ISUZU มาตลอดก่อนที่จะมาเป็น V-Cross ตัวนี้ก็คือเคยจองแล้วครั้งหนึ่งคือคุณตายังไม่พร้อมที่จะให้หลานชายได้ใช้เพราะว่าเขายังเป็นนักศึกษาอยู่ก็เลยยกเลิกแต่มันก็ยังติดอยู่ในใจเขาว่าเขาอยากได้ V-Cross ก็เลยรอระยะเวลาพร้อมสามปีแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อยากได้สี่ประตูกระบะอยู่แล้วครับ อยากได้นานมากครับ ตั้งแต่น่าจะอยู่ปีหนึ่ง ส่วนตัวชอบ ISUZU อยู่แล้วครับ มันแรงดีเครื่อง สามพัน
V-Cross ตัวนี้จบ
เป็นท็อปสุดเลยครับ
สวยแบบลงตัวไม่ต้องแต่งค่ะ
มันสวยอยู่แล้วไม่ต้องแต่งอะไรถูกใจมากครับ
คันที่สองที่มา ISUZU ขอนแก่นก็คือมาเจอน้องกิฟนะคะแล้วก็มีคันที่สาม สี่แล้วก็คันนี้เป็นคันที่ห้าค่ะกับเซลล์คนเดียวค่ะประทับใจในความ friendly ของน้องกิฟนะคะยังไม่รู้จักเซลล์คนอื่นเลยนะคะน้องกิฟอะเขาเป็นคนแบบ friendly ความน่ารักเขาไม่แพ้ใครค่ะเขาเป็นคนที่แบบอัธยาศัยดีแล้วก็เวลาที่จะออกรถ ISUZU คือนึกถึงน้องกิฟคนแรกเลยเขาจะค่อนข้างต่อสู้ให้เราจะมีเซอร์ไพรส์ให้เราประจำน้องกิฟพี่ต้องได้รถตอนนั้นตรงนี้นะถ้าเขามีอะไรเขาจะรีบเซอร์ไพรส์รู้เลยว่าทักหาคือมีเซอร์ไพรส์แน่นอนแล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะเดือนนี้เป็นวันเกิดของลูกชายค่ะด้วยความพร้อมหลายๆอย่างถือว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดพร้อมที่สุดแล้วก็มารับในวันนี้เป็นโอกาสมอบของขวัญวันเกิดชิ้นใหญ่ในชีวิตให้เขาค่ะ
เซลล์ก็เขินลูกค้าก็เขินเพราะว่าไม่เคยซื้อไพ่ลูกค้าเลย <laughs> กิฟอยู่กับพี่ติ๋วพี่อินเป็นระยะเวลาสิบปีกิฟขายรถให้พี่อินพี่ติวเนี่ยคันนี้เป็นคันที่สี่แล้วก็ได้สัญญากันไว้ว่าอีกสามปีจะเป็นคันที่ห้าสำหรับเซลล์กิฟนะคะแต่จะเป็นคันที่หกของครอบครัวยังไงกิฟก็ขอบคุณพี่ติ๋วพี่อินแล้วก็น้องๆทั้งสองท่านมากๆค่ะ
ขอบคุณพี่จิ๊บที่จัดทุกสิ่งทุกอย่างให้ในวันนี้ค่ะอยู่ด้วยกันนานๆเผื่อว่าจะมีคันที่
หก
หก เจ็ด แปดอีกต่อไปค่ะ
<laughs> อยู่ด้วยกันมาเป็นสิบปีค่ะ
โค้วยู่ฮะมีมากกว่า ยี่สิบ สาขาใกล้ที่ไหนจองเลยนะคะ ด่วนเลยค่ะ
คิดถึงISUZUคิดถึงโค้วยู่ฮะ